สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีครับคุณแมวสาวขอรับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News นะคะช่อง สิบเก้า ค่ะคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้า นะคะ
ครับ
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand วันนี้ตรงกับวันอังคารค่ะ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เช้าวันนี้เปิดรายการด้วยเรื่องของเจ้าสัวใหญ่คนหนึ่ง
อืมดังมาก
อยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
ยังไม่เปิดชื่อ
ค่ะ
เรื่องของเจ้าสัวใหญ่คนหนึ่งอยู่ในกรุงเทพ
ค่ะ
ขอปิดชื่อไว้ก่อน
แต่เหตุไปเกิดที่ต่างจังหวัด
เจ้าสัวคนนี้ เดินทางลงใต้ เอาทุนไปให้คนกลุ่มหนึ่งทำการบูรณะ ศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างเงียบๆปฏิบัติการบูรณะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการปิดศาลหลักเมือง
ค่ะ ค่ะเพื่อบูรณะไงก็จะมีการปิด
แต่คนนครศรีธรรมราชเขาไม่รู้เรื่องเลย
อืม
คนนครศรีธรรมราชไม่รู้เรื่องเลยว่ามีเจ้าสัวใหญ่จากกรุงเทพ เอาทุนไปให้คนบางกลุ่มทำการบูรณะ ทราบแต่ว่ามีการปิด
ปิดเพื่อบูรณะ
ศาลหลักเมืองปิดศาลหลักเมือง
อืม
จะเข้าไปสักการะไม่ได้เพราะมีการปิดศาลหลักเมืองเมื่อถามไทยกันปิดทำไม มีคำตอบสั้นๆจากจากเจ้าหน้าที่ว่าเพื่อการบูรณะ
อยู่ระหว่างการบูรณะ
รายละเอียดการบูรณะใครบูรณะบูรณะโดยใครไม่มีรายละเอียด
คนในพื้นที่ก็ไม่รู้
มันก็เป็นความอึมครึมในสังคมในจังหวัดนครศรีธรรมราชมาโดยลำดับ
งง ค่ะเกิดความสงสัยไง
วันหนึ่ง
อืม
มีนักธุรกิจชาวนครศรีธรรมราชกับพวกกลุ่มหนึ่ง
อืม
กลุ่มนั้นนำโดยคุณ
คุณประวิตรค่ะอินนรินทร์นะคะเป็นนักธุรกิจในพื้นที่ค่ะ
คุณประวิตร
อินรินทร์
อินรินทร์กับพวกสงสัยมากเลย
อืม
จึงลักลอบเข้าไปในศาลหลักเมือง และก็ถ่ายภาพภายสภาพภายใน ออกมาดูกันในกลุ่ม
ที่เขาบอกว่าปิดนั่นแหละก็เลยเข้าไปแอบถ่ายภาพมา
ในที่สุดก็พบว่าเอ๊ะ เมื่อมีคำว่าเอ๊ะ จึงเกิดการรวมตัวกันไปยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายน
ผู้ว่าจำเริญเนี่ยแหละค่ะผู้ว่าจำเริญนะคะทิพยพงษ์ธาดาผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช
เนื้อหาในหนังสือที่ยื่นถึงผู้ว่าระบุอย่างไรครับระบุว่า
ก็มีการระบุด้วยนะคะว่าหลังจากเข้าไปตรวจสอบภายในนะคะที่แอบถ่ายภาพนั่นแหละเขาบอกว่า
ก็คือคือหลังจากที่ศาลหลักเมืองถูกปิดตายด้วยข้ออ้างการบูรณะ
อืม
ด้วยความสงสัยจึงลอบก็ไปบันทึกภาพจนพบความจริงว่า
ไม่ได้เป็นการบูรณะค่ะแต่เป็นการก่อสร้างต่อเติมใหม่เช่นมีการนำเอาเสาหินอ่อนคล้ายกับเสาแบบโรมันสิบสองต้นมาต่อเติมขึ้นพร้อมกับมีการสร้างพระพุทธรูปปางลีลาองค์ใหม่ขึ้นประดิษฐานบนซุ้มเรือนยอดศาลหลักเมืองอย่างผิดปกติแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือมีการนำเอาพระพุทธรูปปางลีลาขึ้นตั้งประดิษฐานเหนือเสาหลักเมืองนครศรีธรรมราชซึ่งบนยอดเสาหลักเมืององค์นี้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเจิมและทรงพระสุรายด้วยพระองค์เองและสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบทรงผูกผ้าแพรซึ่งการนำเอาพระพุทธรูปมาประดิษฐานบนยอดไม่ถูกแบบแผนโบราณดั้งเดิมค่ะ
เอาละครับท ท่าจะยุ่งสิครับ
นี่แหละ
ในบัดดลมันก็เกิด ปากต่อปากกันทั้งสังคมนครศรีธรรมราชนะครับ
แชร์กันว่อนโซเชียลในพื้นที่ค่ะ
โอ้โห ยิ่งกว่าไฟไหม้ป่า
อืม
ความไม่พอใจก็เริ่มปะทุเริ่มกลุ่นขึ้นมาเรื่อยๆยกระดับขึ้นมาเป็นลำดับนะครับทีนี้ประเด็นน่าสนใจ
ค่ะ
กระทั่ง กระทั่งวันที่สามกรกฎาคมก็คือเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ค่ะ
ข่าวสารก็เริ่มเปิด
แพร่กระจายทั่วจังหวัด
เจ้าสัวใหญ่จากกรุงเทพคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน
อืม
ไม่ใช่ใครที่ไหน
เราคุ้นเคยกัน
มีวอลลุ่มอยู่แถวๆซอยรางน้ำกรุงเทพพระมหานครกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เจ้าสัวคนนั้นชื่อ
เจ้าสัวเจ้าพ่อ คิง เพาเวอร์ นั่นเองนะคะ คุณวิชัย ศรีวัฒนประภา
ศรีวัฒนประภา
คุ้นไหมล่ะ
เจ้าของ คิง เพาเวอร์ เจ้าของจิ้งจอกสยาม
นั่นแหละค่ะ รู้จักกันดี
ในที่สุดก็มาพบว่า เจ้าสัววิชัย ศรีวัฒนประภาเป็นคนให้ทุนกับคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปปิดศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อการบูรณะ
ค่ะ
แต่บูรณะแบบไหนไม่ทราบเกิดการร้องให้มีการระงับยับยั้งเพราะผิดแผกไปจากแบบแผนโบราณนะครับ
อืม
ไม่ใช่บูรณะแต่ไปดัดแปลง
อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณสัมพันธ์ทองสมัครคุ้นชื่อนี้ไหมครับ ในสังคมนครศรีธรรมราชเขาเรียกหมอผี
เออ
หมอผีสัมพันธ์
หมอผีสัมพันธ์ใช่เคยได้ยินค่ะ
ในแวดวงการเมืองเขาก็เรียกหมอผีสัมพันธ์
ค่ะ
คุณสัมพันธ์ทองสมัครย้อนความกันสั้นๆนิดหนึ่งสัมพันธ์ทองสมัคร คนนี้แหละจะต้องบันทึกไว้
ค่ะ
ในแวดวงไสยศาสตร์ <laughs> ในแวดวงเกจิ
<laughs> เอางั้นเลย
คุณสัมพันธ์เนี่ย เป็นคนร่วมกับพลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช เปิดตำนานจตุคามรามเทพ
อุ้ยตอนนั้นฮอตมากนะ
เป็นคน เปิดตำนานจตุคามรามเทพทำให้หลายคนร่ำรวยด้วยพร้อมๆกับคุณคนรอบๆตัวคุณสัมพันธ์ด้วยแหละ
ใช่ตอนนั้นฮอตฮิตมากจำได้ยุคหนึ่งยุคหนึ่ง
คือ ปั๊ม ปลุกเสกจตุจตุคามขายกันเป็นว่าเล่นจนรวยนะ
ต้องมาที่นี่แหละแถวแถวนครศรีเนี่ยแหละ
คุณสัมพันธ์บอกว่า สงสัยจะมีการทำพิธีเสริมดวงกันใน ศาลหลักเมืองหรือเปล่า
นี่แหละค่ะ
และดวงใครครับ
อืม
ดวงธุรกิจด้วยและดวงการเมืองด้วยของเจ้าสัววิชัยเองมันก็เป็นเรื่อง
ค่ะ
เมื่อวานเจ้าสัววิชัยต้อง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 ส่งสถาปนิกออกมาตั้งโต๊ะชี้แจงแถลงไข
ส่งทีมมาแจงเลย ค่ะ
เราจะเบรกตรงนี้ไปก่อน ในช่วงหน้าเราจะไปกันที่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอต่อไปนิดนึง เดี๋ยวขอต่อไปก่อนนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบรกค่ะ
อ้าวเหรอฮะ
ค่ะ ยังไม่พร้อม เดี๋ยวเราลากไปอีกนิดนึงค่ะ
ไม่หมายถึงว่าจะเบรก
ยังเบรกไม่ได้ค่ะ ขออนุญาตลากไปต่ออีกนิดนึง
อ้าวทำไมล่ะ
ขัดข้องนิดหน่อย
อ๋อเหรอโอเค
ขัดข้องนิดนึง ขัดข้องนิดนึง อืม
ครับครับ
<laughs> ต่อไปอีกนิดนึง
ก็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 เอาละครับดินฟ้าอากาศมันมันไม่ค่อยดีนะฮะเครื่องขัดข้อง
อ่า เมื่อวานเจ้าสัวก็ต้องส่งคนมาชี้แจงเรื่องนี้ก่อนที่มันจะไปกันใหญ่
และ หรือไม่ก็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 ต่อสายไปที่คุณอาณัติบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบสองนครศรีธรรมราชเลยแล้วกันนะนะ
เออ
นะฮะเดี๋ยวเวลามันจะถูกเผาไปเรื่อยๆเวลามันค่อนข้างจะกดดันนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปคุยกับ
อย่างแรกอย่างแรกใครจะไปทำอะไร กับศาลหลักเมืองต้องขอใครก่อน
อืมใครเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบ
คำถาม คำถามคือ ต้องขอใครก่อน
ค่ะ
ต้องขอกรมศิลปากรไหม
อืม
สองใครมีหน้าที่ ไปควบคุม การบูรณะ ถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
ถูกไหมครับ
นั่นแหละค่ะ แต่เขาบอกว่าความดูแลของศาลหลักเมืองปัจจุบันอยู่ในความดูแลของเทศบาลนครศรีธรรมราช
โอเคก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปก็ขอเทศบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะดูแล
แต่ว่าแต่ว่าคุณจะไปบูรณะแบบไหนล่ะ
อืม
ต้องมีการควบคุมใช่ไหมครับ
ขอกรมศิลป์หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่คุณอาณัติบำรุงวงศ์ค่ะ เป็นผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่ สิบสอง นครศรีธรรมราชนะคะ สวัสดีค่ะ ผอ.คะ
สวัสดีครับคุณอนัทค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอความรู้นิดนึงกันนะครับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนั่นแหละครับอยู่ในความควบคุมของเทศบาลนครศรีธรรมราชก็จริงแต่ว่าใครจะไปทำอะไรกับศาลหลักเมืองต้องขอกรมศิลปากรก่อนหรือไม่ครับ
โอ้อันนี้ ถ้า เป็นสิ่งที่กรมศิลปากรออกแบบไว้เนี่ยครับ ก็มักจะมีแนวปฏิบัติว่า จะต้องมีการสอบถามกัน แต่ได้ทราบว่าศาลหลักเมืองที่นครศรีธรรมราชเนี่ย ทางอาจารย์ทางผู้รู้ในพื้นที่เนี่ยเป็นผู้ทำกันขึ้นครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ครับ
ส่ง
อ๋อ
ประธานโทษนะครับไม่ใช่โบราณสถานใช่ไหมครับ
ครับครับไม่ใช่โบราณสถานครับ
ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนอะไรต่อมีอะไรกับทางกรมศิลปากรเนี่ยนะครับ
กรมศิลป์
ครับ
ดังนั้นดังนั้นการจะเข้าไปทำอะไรกับศาลหลักเมืองก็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 อยู่นอกเหนือการควบคุมของกรมศิลปากรในแง่ของแบบในแง่ของอะไรต่อมีอะไรถูกไหมฮะ
กรมศิลป์
ครับ ใช่ครับ
เอ๊ะแต่ว่าแต่ว่าเห็นบอกว่าตอนตอนที่มีการก่อสร้างตัวศาลหลักเมือง คนที่ออกแบบก่อสร้างก็คือกรมศิลปากรในอดีตใช่ไหมฮะ
อาจจะเป็นการติดต่อกันภายในนะครับ
อ๋อครับครับครับเข้าใจแล้วฮะ
อืม
ทีนี้ทีนี้เอาละครับในสังคมนครศรีธรรมราชนี่มันคุกรุ่นมันร้อนเหลือเกินนะฮะตกลงตกลงเห็นทราบว่าคุณอนัทเนี่ยได้เข้าไปสอบทาน
ครับ
เรื่องของการบูรณะศาลหลักเมืองทั้งหมดเพื่อเพื่อหาบางคำตอบให้ให้แก่สังคม ไปสอบทานแล้วเป็นอย่างไรครับการบูรณะครั้งนี้ทำโดยใครอะไรอย่างไรครับ
อ๋อครับ ก็เป็น ส่วนแรกเลยก็คือเกิดความชำรุดบกพร่องของงานที่ทำมานานแล้วนะครับ
อืม
มีการรั่วซึมของอาคาร มีการผุของส่วนประกอบอาคารเช่นไม้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วตอนหลังเนี่ยทางเทศบาลก็ มีความประสงค์จะซ่อม แล้วก็มีผู้ออกทุนให้นะครับ
อืม
อ๋อครับ
ครับเป็นการแก้ไขความชำรุดบกพร่องครับแต่ว่า
โอเค
สิ่งที่ มีการร้องเรียนกันขึ้นเนี่ย เป็นสิ่งที่เราเคยพบคล้ายๆกับการซ่อมโบราณสถานเหมือนกันครับ
อ๋อครับ
คือ คนที่ร้องเรียนเนี่ยพบว่ามีการ ทำแล้ว ไม่เหมือนกับที่เขาเคยเห็นมาและ
อืม
ตามธรรมดาแล้วศาสนสถานในสิ่งที่เคารพบูชานะครับ
ครับ
จะมีระเบียบปฏิบัติกันอยู่ว่า จะต้องทำให้ คนที่เคยเคารพกราบไหว้เนี่ยเกิดความคุ้นเคยว่า ได้
ครับ
กราบไหว้ในสิ่งที่ตนเองเคารพในรูปแบบเดิมครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ค่ะหมายถึงจะไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลงอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับถ้าหากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องทำด้วยความรอบคอบและก็เห็นพ้องต้องกันของทุกๆฝ่ายนะครับ
โอเค ครับ ครับครับผมขอลำดับข้อมูลใหม่อีกสักนิดนึงนะครับศาลหลักเมืองไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกรมศิลปากรคนที่ควบคุมดูแลศาลหลักเมืองก็คือเทศบาลนครศรีธรรมราช
ค่ะ
มันเกิดชำรุดดังนั้นเทศบาลก็จะซ่อม
อืม
ในการซ่อมก็ต้องใช้ทุนปรากฏว่าเทศบาลไปขอทุนซ่อมจาก
ครับ
เจ้าสัววิชัยเจ้าของ
วิชัย
คิง เพาเวอร์ ถูกต้องนะ
โอ้อันนี้ เราไม่ทราบว่าเทศบาลไปขอหรือเปล่าครับหรือทางเจ้าสัววิชัยจะแจ้งความจำนงผ่านมาทางผู้อื่นก็ไม่ทราบครับอันนี้ไม่ทราบชัดครับ
อ๋อครับไม่รู้ว่าไปขอหรือเขาให้เองแต่ทราบว่าการบูรณะขณะนี้นั้นนะครับทุนก็มาจากทางคุณวิชัยแหละถูกไหม
อืม ขอเอง
ครับ
ทีมที่ทำการบูรณะนี่เป็นทีมจากไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
ครับได้ทราบว่า เป็นผู้ที่เคย ทำเคยปฏิบัติงานนะครับมาก่อน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการ ว่าจ้างบริษัทนะครับ เพื่อที่จะมาทำงานหินอ่อนซึ่งทางบริษัทนั้นมีมีความชำนาญอยู่แล้วครับ
ปกติการบูรณะก็จะต้องมีแม่งานใหญ่จะเป็นวิศวะจะเป็นสถาปนิกหรือจะเป็นช่างฝีมือหรืออะไรก็แล้วแต่ใครเป็นแม่งานใหญ่กับในการบูรณะครั้งนี้พอจะทราบไหมครับ
ในงานใหญ่น่าจะเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างผู้ที่เคยปฏิบัติงานที่นั่นนะครับอาจารย์เปียกแล้วก็ทางบริษัทผู้รับจ้างครับ
เออ
ส่วนเทศบาล
อาจารย์
อาจารย์เปียกนี่คือใครคะ
นี่ก็ อาจารย์เปียกนี่เป็นผู้ที่เคยเคยปฏิบัติงานที่นั่นมาก่อนครับ
ที่ว่าเคยปฏิบัติงานที่นั่นมาก่อนหมายถึงว่าเคยเคยรับผิดชอบการซ่อมแซมบูรณะศาลหลักเมืองมาก่อนหรือทำงานอยู่ที่ศาลหลักเมืองมาก่อนหรืออย่างไรครับ
อ๋อเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางศิลปะนะครับแล้วก็มาช่วย ทำศาลในรุ่นแรกเมื่อประมาณปีสองแปดครับ
อ๋อรุ่นตั้งแต่เริ่มก่อสร้างเหรอคะ
แต่ว่า ครับตั้งแต่เริ่มก่อสร้างแต่ทำนานมากครับเนื่องจากระหว่างทำเนี่ยเขามีการทำยัญญพิธีหลายอย่าง
อืม
ใช้เวลาตั้ง ประมาณสิบกว่าปีจึงจะเปิดได้ครับค่อยๆทำไปทำไปจนกระทั่งคนเกิดขวัญกำลังใจแต่ตอนนั้นเงื่อนไขของการก่อสร้างนั้นมีว่าคณะกรรมการของเมืองเนี่ยเห็นว่าควรจะสร้างสิ่งสำคัญของเมืองไว้ครับครับ
โอเค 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 คุณอนัทครับขอเบรกสักสองนาทีเดี๋ยวผมขอต่อสายผมขอขัดข่าวด่วนสักสองนาทีเดี๋ยวผมต่อสายกลับนะฮะ
เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
ครับได้
นะนะฮะนะโอเค
นะคะขออนุญาตพักสั้นๆ
ครับได้ครับ
โอเคครับ
นะคะค่ะไปพักกันสักครู่ค่ะ
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับกลับมาว่ากันต่อเรื่องเจ้าสัววิชัย คิง เพาเวอร์ ให้ทุนคนกลุ่มหนึ่งไปปิดศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อทำการบูรณะ
ค่ะ
กลับไปที่คุณอาณัติบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบสองจังหวัดนครศรีธรรมราชครับอีกครั้งครับคุณอาณัติครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณอาณัติคะ
ครับ
ค่ะ
คุณอาณัติครับอาจารย์เปียกที่เป็นแม่งานในการบูรณะศาลหลักเมืองครั้งนี้นั้นนะครับที่บอกว่าเป็นสถาปนิกก็คืออาจารย์วิเชษฐ์สุวิสิทธิ์หรือเปล่าฮะ
ครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
อ๋ออาจารย์วิเชษฐ์สุวิสิทธิ์นี่จากมหาวิทยาลัยศิลปากรอยู่กับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตอนก่อออกแบบก่อสร้างครั้งนั้นเลยนะฮะ
อันนั้นไม่ทราบแน่ชัดครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นอาจารย์เปียกเนี่ยจะจะอยู่ตั้งแต่แรก
โอ้ อ๋
ท่านท่านอื่น
อ๋อ
อ
เนี่ยไม่ทราบครับ
อาจารย์เปียก
โอเคโอเค
ครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าพูดถึงอาจารย์เปียกก็คืออาจารย์วิเชษฐ์สุวิสิทธิ์จากศิลปากรเนี่ยนะฮะทีนี้ทีนี้คุณอนัทกับคณะได้มีโอกาสเข้าไปดูภายในศาลหลักเมืองไหมครับว่าเขาบูรณะกันอย่างไรมีการทำนู่นนี่นั่นเปลี่ยนไปจากแบบเดิมอย่างที่เขากล่าวหากันหรือเปล่าครับ
ค่ะเข้าไปดูของจริงหรือยังคะ
ตัวผมเองยังครับแต่ว่าได้ดูเฉพาะด้านนอกนะครับแล้วก็
อืม
อืมอืม
ดูภาพถ่ายที่
อืม
ท่านอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านกรุณาให้ดูนะครับ
อืม อืมอืม
ก็
อืม
อืม
พบว่ามีการออกแบบซึ่งได้ชี้แจงโดยผู้ออกแบบว่าเป็นการปรับพื้นที่ให้ดูแคบลงเหมาะสมกับหลักเมืองที่อยู่ภายในครับโดยโดยใส่เสาไป
อืม อืม
เราเราสิบสองต้นครับ
อืม อืมอืม
อืม
อืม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 
ก็ทำให้สภาพห้องเนี่ยเปลี่ยนไปครับถ้าหากว่าเราจะเปรียบเทียบกับอย่างอื่นนะครับอาจจะคล้ายๆกับว่าเราเคยใช้ของอย่างหนึ่งแล้วต่อมาก็มีคนมาแนะนำว่าอย่างนี้มันดีกว่านะครับควรจะใช้แต่ว่า
ค่ะ ต่อปะ
คนที่เคยใช้อยู่นั้นไม่เกิดความคุ้นเคยครับ
ค่ะท่านผอ.คะเดี๋ยวขออนุญาตพักอีกช่วงหนึ่งได้ไหมคะพักฟังข่าวสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่ออีกนิดนึงนะคะมีรายละเอียดที่เราต้องคุยกันสักนิดนึงนะคะขออนุญาตพักช่วงสั้นๆอีกช่วงหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะพักสักครู่ค่ะ
ครับครับ ครับครับได้
เอาละครับเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ขออนุญาตกลับไปที่คุณอาณัติบำรุงวงศ์ผู้อำนวยการสำนักศิลปากรที่สิบสองนครศรีธรรมราชกันอีกสักครั้งเป็นครั้งสุดท้ายและเหลือคำถามสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะผอ.อานัทคะ
ครับ
ค่ะผอ.อานัทคะขอถามนิดนึงที่มีการส่งทีมเข้าไปดูแล้วเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในรายละเอียดต่างๆตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนไหนอย่างไรบ้างที่แตกต่างไปจากเดิมคะ
ครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือบรรยากาศภายในครับ
ค่ะ
มีการใส่เสาไปเป็นจำนวนมากและส่วนที่ทางผู้ร้องได้แจ้งบอกมาก็คือการนำพระพุทธรูปปางลีลาขึ้นไปประดับบนชั้นหลังคาครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ที่พบแต่ส่วนอื่นๆเนี่ยก็เป็นการปรับปรุงสภาพของพื้นให้มีความ มั่นคงแข็งแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการซ่อมโครงสร้างและอีกอย่างก็คือเรื่องประตูครับ มีการนำโลหะดุนนูนที่ทำโดยช่างฝีมือนะครับไปติดก็จะเป็นรูปของเทวดาเทพเจ้านะครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือปรับใหม่จากเดิมไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับอันนี้เป็นการปรับใหม่ครับ
ค่ะ ถ้ามันเกิดแบบนี้ขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแบบนี้เราจะระงับยับยั้งหรือให้ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเดิมอะไรยังไงได้แค่ไหนยังไงคะ
ครับผมดูแล้วถ้า คนเขาทักท้วงนะครับควรจะต้อง หยุดแล้วก็หันกลับมา ทำความเข้าใจกันให้ถ่องแท้เสียก่อนนะครับ จึงจะดำเนินการต่อครับ
ค่ะ ตอนนี้เขามีการระงับการดำเนินการต่อเติมหรือก่อสร้างใหม่อะไรไปหรือยังคะณขณะนี้ค่ะ
เท่าที่ทราบนี่ยังครับ
ยังไม่หยุดใช่ไหมคะ หมายถึงยังดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ทวนอีกครั้งนะครับคุณอนัทครับถ้าเข้าไปในศาลหลักเมืองณวันนี้นะครับจะเห็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มีการใส่เสาเข้าไปภายในตัวศาลเป็นจำนวนมากมีการนำพระพุทธรูปปางลีลาไปวางไว้บนซุ้มเรือนยอดของศาลมีการติดตั้งโลหะ นูน
ประตู
ดุนนูนเป็นรูปเทวดาประดับตามที่ทางต่างๆถูกไหมฮะ
ประตู
ครับแต่เรื่องเรื่องเทวดาเนี่ยได้ทราบว่าอยู่ในระหว่างการจะนำมาติดตั้งครับ
อ๋ออยู่
อ๋อจะ
ยังไม่มีการ
ระหว่างจะ
นำ
ติดตั้ง
นำไปติดตั้ง
อืม
ซึ่งก็จะเป็นโลหะดุนนูนรูปเทวดาต่างๆถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
เขาบอกว่ารูปลักษณ์ที่ทำกันอย่างนี้นั้นผู้รู้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชเท่าที่ได้เห็นนั้นนะครับเขาบอกว่า
ไม่
มันกระเดียดมันกระเดียดการ ทำพิธี หรือเสริมดวงอะไรบางประการนั่นนะครับมันไปกระเดียดเรื่องพิธีกรรมบางประการนะฮะเป็นอย่างนั้นไหมครับเท่าที่ทีมงานของคุณอนัทได้เข้าไปดูแล้วก็กลับมารายงานครับ
วันนี้ เราเนี่ย ไม่ทราบชัดเจนถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ก็ คงจะมีคนรู้อยู่ในวงจำกัดว่าเป็นเช่นนั้นจริงนะครับ
อื
แต่
อ๋อค่ะ
มอืม
ครับแต่แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยอยากจะให้คิดถึงในมิติอื่นๆครับ อย่างเช่น
ครับ
ศิลปะที่นำมาใช้เนี่ยที่นำมาใช้ประกอบต่างๆเนี่ยเป็นศิลปะแบบศรีวิชัยซึ่งเคยมีศูนย์กลางอยู่แถบชัยยาอ่าวบ้านดอนนครไปจนกระทั่งถึงบางครั้งก็ไปที่อินโดนีเซียครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ศิลปะรุ่นนี้ก็อยู่ในราชวงศ์ไสเลนนะครับซึ่งท่านให้ความสำคัญกับ
ครับ ครับ
ภูเขา
อืม
แล้วการรักษาภูเขาไว้ให้
ครับ
เป็นความของแท้ดั้งเดิมนะครับจะมีผลต่อความเสื่อมโทรมของสังคมมนุษย์ของทรัพยากรธรรมชาติซึ่งทางผู้ร้องบอกว่าเกิดเหตุเพศภัยเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ครับ
น่าจะเป็นเพราะการเปลี่ยนอันนี้
อ๋อ มีความเชื่อของในพื้นที่ด้วย
อ๋อครับครับครับ ประธานโทษที่ที่เมื่อสักครู่คุณอนัทพูดถึงเอ่อเอกลักษณ์ของศิลปะยุคศรีวิชัยนั้นนั่นนะครับหมายความ
ศรีวิชัย
ครับ
ว่าดีไซน์ดั้งเดิมของศาลหลักเมืองนั้นยึดโยงกับศิลปะศรีวิชัยแต่ที่ขบูรณะนั้นมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมประมาณนั้นถูกไหมฮะ
บอกแต่ บางท่านก็บอกว่าเป็นการทำให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับแต่อยากจะให้นึกถึงแก่นแท้มากกว่าครับ
บาง โอเคโอเค
อืม
บางคนก็บอกว่าบูรณะแล้วทำให้ความเป็นศรีวิชัย
สมบูรณ์มากขึ้น
มัน มันหายไปแต่บางคนก็บอกว่าทำให้ความเป็นศิลปะศรีวิชัยมันสมบูรณ์ขึ้นก็แล้วแต่มุมมองถูกไหมฮะ
ครับ
แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือไปลือกันในสังคมในจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าเพราะมีการเปลี่ยนแปลงแบบ จึงเป็น ชนวนให้เกิดเหตุเพศภัยเมื่อปีที่แล้วในนครศรีธรรมราชอย่างนั้นหรือครับ
ครับตามที่ผู้ร้องแจ้งนะครับผู้ร้องท่าน
อืม
อืม
กล่าวอ้างอย่างนี้ครับ
อ๋อ มีการระบุเหตุผลนี้ด้วยนะคะ
อืม อืม
ผู้ร้องที่ให้ระงับโครงการ
อืมอืมแต่ที่แน่ๆนะฮะประวัติของศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ย
ครับ
มัน มันมีเรื่องของพิธีกรรมมีเรื่องของความเชื่อมีเรื่องของไสยศาสตร์มีเรื่องของเทวนิยมเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งแต่ตอนแรกยุคแรกที่ก่อสร้างเลยใช่ไหมฮะ
ครับเป็นการทำไปตามลำดับครับ ตั้งแต่ เริ่ม คิดว่าเราจะละสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับ
อืม
ไปจนกระทั่งถึงทางการทำให้เกิดความดีความงามเกิดขึ้นในบ้านเมือง
อ๋อ จุดเริ่มต้นตอนแรก
อ๋อครับครับซึ่งซึ่งซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยกว่าจะเปิดให้เข้าไปสักการะได้จริงๆใช้เวลาประมาณเป็นสิบปีใช่ไหม
มาสิ ครับใช่ครับค่อยๆก่อสร้างไป
เป็นสิบปี ค่อยๆก่อสร้างไปเพราะมีทุนจำกัดมีอุปสรรคในการก่อสร้างหรือมันเป็นขั้นตอนตามพิธีกรรมตามความเชื่อครับ
หรือ
ผมว่าน่าจะเป็นทั้งสองอย่างครับ
ทั้งสองอย่าง
คือทุน
ทุน
เลย
จำกัด
จำกัด
ทั้งทุน
ด้วย
ด้วยและมี
ด้วย
ครับ
เรื่องของความเชื่อที่ต้องทำตามขั้นตอนด้วย
ครับคือสังคมในพื้นที่แถบนี้นะครับดั้งเดิมโบราณเนี่ยเป็นสังคมที่มีพราหมณ์อยู่เป็นจำนวนมากนะครับพราหมณ์เหล่านี้
อืมอืม
อ๋อ
ท่านก็
โอเคโอเคเอา
มีมีพระธรรมศาสตร์
พิธีการต่างๆอืม
เอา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 โอ
ครับ
อืม
เค เอาเป็นว่าขณะนี้ในสังคมนครศรีธรรมราชนี่เขากำลังคุกรุ่นนะฮะทางฝ่ายปกครองไม่ว่าจะเป็นผู้ว่ารองผู้ว่าและรวมถึงเทศบาลนะฮะมีการระงับยับยั้งหรือตั้งโต๊ะสารเสวนากับชุมชนกันบ้างไหมครับเนี่ยเท่าที่ทราบคุณอนัทครับ
ครับตอนนี้ยังอยู่ในวงจำกัดอยู่ครับเป็นเฉพาะ เชิญทางผู้เกี่ยวข้องแต่ว่าประชาชนทั่วไปในอย่างครับ
แต่ผมว่าผมว่าภายในเจ็ดวันนี้ถ้าไม่รีบอะไรสักอย่างหนึ่งสังคมมันไปไกลนะแล้วก็ไปเร็วด้วยยุคนี้นะฮะโดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดียประเดี๋ยวมันจะยุ่งนะฮะ
อืม ไม่เคลียร์
เอาละครับแต่ว่ากรมศิลปากรทำอะไรได้แค่ไหนท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างผู้คนณ
ครับ
อืม
ขณะนี้ทำอะไรได้บ้างครับ
ค่ะเข้าไปช่วยจัดการเลยได้ไหมคะ
กรมศิลปากร
ครับผมก็จะพยายามอธิบายให้เกิดความเข้าใจอันดีระหว่างกันนะครับอย่างเช่น
ครับ
การที่จะนึกถึงว่าศาลหลักเมืองนี่เป็นตัวแทนของ ภูมิจักรวาลของเขาพระสุเมรุอย่างเดียวเนี่ยให้เรานึกถึงว่านครศรีธรรมราชที่อยู่ได้โดยไม่ร้างเลยเนี่ยเพราะว่ารักษาความเป็นเขาหลวง
ครับ ครับอืม
เอาไว้ได้ครับ
ค่ะ
อืม
ซึ่งคนอยู่กันเป็นพันปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่คนโบราณเขาทำตัวอย่างของภูมิจักรวาลมีภูเขาพระสุเมรุมีมหาสมุทรทั้งสี่เนี่ย
ครับ
เป็นเครื่องเตือนใจเราอย่างหนึ่งว่าถ้าเรารักษาสภาพธรรมชาติไว้ไม่ดีเนี่ย
ครับ
มหาสมุทรทั้งสี่ก็ไม่เกิดหรือน้ำก็ไม่เกิดครับคนก็จะอยู่ไม่ได้
อืม อืม โอเค
ครับทำนองนี้ครับ
โอเคเอาละครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณอนัทครับขอบพระคุณจริงๆฮะ
ขอบพระคุณนะคะ
รบกวนกันถึงสามช่วงขอบพระคุณฮะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ
นะคะ ผอ.อานัทบำรุงวงศ์ค่ะ เป็นผอ.สำนักศิลปากรที่ สิบสอง จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผมว่าเรื่องนี้นะ ทางจังหวัดต้องรีบเคลียร์
ใช่ มีข้อมูลค่ะ บอกว่าวานบ่ายเนี่ยผู้ว่าก็มีการเรียกประชุมกับผู้เกี่ยวข้อง แต่เขาบอกเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆ
รองผู้ว่ารองผู้ว่า
ใช่ค่ะ มีการเรียกประชุมกับผู้เกี่ยวข้อง แต่เขาบอกไม่จบง่ายๆ ต้องเคลียร์กับคนในพื้นที่
โอเคโอเค
ให้หยุดระงับโครงการด้วยนะคะ ไม่งั้นเขาบอกว่าคนในพื้นที่อาจจะออกมาเรียกร้องมากกว่านี้ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าสัววิชัย คิง เพาเวอร์ ก็ต้องรีบจบนะ
ค่ะ
คำว่ารีบจบไม่ได้แปลว่ายุติการสนับสนุนการบูรณะนะ
อืม
หมายความว่าแค่ส่งสถาปนิกแค่ส่งอาจารย์ศิลปากรมาตั้งโต๊ะชี้แจงมันไม่พอหรอก
อาจไม่พอ
มันไม่พอหรอก
อืม
การพูดคุยกับสังคมมันต้องจริงจังหนักแน่นและต้องเยอะกว่านี้
ค่ะ
ด้วยความเคารพจริงๆอย่าให้น้ำผึ้งจุดเดียวเลย
ใช่แล้วนะคะ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ
และระวังเถอะเริ่มมี การชุดประเด็นในโซเชียล
อืม
เอ๊ะเจ้าสัววิชัยเข้าไปทำพิธีเสริมดวงทางการเมืองในศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชหรือเปล่าทันทีที่กระแอมประเด็นนี้ขึ้นมาประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเถอะ
โอ้โหไปไกล
คุณวิชัยรีบจบเถอะ
ค่ะ
นะครับนะครับด้วยความหวังดีจริงๆนะฮะ
ออกมาเคลียร์กัน